ความคิดของเราสร้างสรรค์ความเป็นจริง เพราะมนุษย์คือคลื่นพลังงาน และความคิดของเราคือพลังงาน วันนี้มาต้องมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า You Are the Placebo นะคะ เป็นหนังสือที่เขียนโดย ดอกเตอร์ Joe Dispenza นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมาต้าเคยอ่านมาแล้ว สอง ครั้งนะคะ เป็นหนังสือที่ต้องกลับไปอ่านซ้ำแล้วก็รู้สึกว่ามันดีกับทั้งสุขภาพของเรานะคะ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจชื่อทางภาษาไทยของเขาก็คือทำให้ความคิดออกฤทธิ์กับสุขภาพนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาเนี่ย เอาองค์ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และประสาทวิทยานะคะ เอามาอธิบายให้เราเข้าใจเกี่ยวกับความเชื่อที่มันส่งผลกับสุขภาพและร่างกายของเราค่ะ ตัว ดอกเตอร์โจ ดิสเพนซาเองนะคะ เขาเป็นนักประสาทวิทยานะคะ แล้วก็มีหนังสือขายดีหลายเล่มเลยนะคะขายไปทั่วโลกแล้วก็ยังมีรายการของตัวเองใน Netflix ด้วยนะคะ ย้อนกลับไปนะคะ ดอกเตอร์โจเนี่ยเล่าว่าเมื่อตอนที่เขาอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ เขาได้เจอกับอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งหนึ่งเลยนะคะ เขาได้ไปแข่งขันไตรกีฬานะคะ แล้วก็เจอกับอุบัติเหตุตอนที่เขาเนี่ยขี่จักรยานนะคะ แข่งจักรยานอยู่นะคะ มีรถ เอส ยู วี นะคะ พุ่งชนเขาด้วยความเร็ว ทำให้เขาเนี่ยล้มลงกระเด็นไปไกลเลยนะคะ ดอกเตอร์โจบอกว่า เวลานั้นเนี่ยเขาแทบไม่รู้สึกอะไรที่ร่างกายตัวเองเลยนะคะ ผลออกมาก็คือจากอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยกระดูกสันหลังของเขาเนี่ยแตกและหักไปมากกว่า หก ข้อเลยทีเดียว ศัลยแพทย์กระดูกชั้นนำนะคะ ทุกคนเนี่ยต่างเห็นตรงกันว่าเขาเนี่ยต้องได้รับการผ่าตัดเพื่อใส่แท่งเหล็กลงไปนะคะ มิฉะนั้นเนี่ยเขาจะกลายเป็นพิการตลอดชีวิต แต่ดอกเตอร์โจนะคะเขาก็ประเมินตัวเองแล้วว่าถึงแม้เขาจะได้รับการผ่าตัดเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอยู่ดีนะคะ เผลอๆเนี่ยต้องเจ็บปวดเรื้อรังอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตด้วยซ้ำนะคะ ใช้ชีวิตแบบกึ่งพิการ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ผ่าตัดนะคะ ด้วยแรงกล้าความศรัทธาของเขานะคะ หรือความบ้าบิ่นในวัยหนุ่มของเขานะคะ เขาปฏิเสธการผ่าตัดทั้งหมด และเลือกที่จะย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ รักษาตัวเอง เขามีความคิดหนึ่งนะคะ ความเชื่อที่เชื่อว่า ร่างกายของเราเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้โดยใช้จิต นี่ก็คือที่มาของหนังสือ You Are the Placebo นะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่า placebo คืออะไรนะคะ placebo เนี่ยเป็นชื่อศัพท์ทางการแพทย์นะคะ เป็นเทคนิคทางการแพทย์ ซึ่งก็คือยาหลอกนั่นเอง ความหมายรวมของ placebo นะคะ ก็คือการใช้ยาหลอก ซึ่งไม่ควรจะมีผลใดๆกับร่างกายนะคะ แต่ผลกลับกันนะคะ คนไข้ที่ได้รับการรักษาหรือว่ากินยาไปนะคะ กลับได้ผลเดียวกันกับคนที่กินยาจริงๆนะคะ หรือว่าได้รับการรักษาจริงๆ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ มีการหยิบยกเคสตัวอย่างมากมายเลยนะคะ ที่เกิดจากการใช้ยาพลาซีโบนะคะ หรือการที่ความคิดนั้นส่งผลต่อสุขภาพ ยกตัวอย่างเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมอร์ฟีนเนี่ยกำลังจะยุติลงนะคะ มีการส่งทหารเข้ามารักษาตัวเนี่ยมากมายเลยนะคะ และมอร์ฟีนก็แทบจะไม่เหลือแล้ว มอร์ฟีนก็คือยาชนิดหนึ่งที่ช่วยลดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัดนะคะ เฮนรี่ บีเชอร์เนี่ยเป็นนายแพทย์หนุ่มนะตอนนั้นนะคะ เขาวิตกกังวลมากเลยว่าจะทำยังไงดีนะคะ ในเมื่อไม่มียามอร์ฟีนแล้ว แต่ทหารกลับส่งตัวมาเรื่อยๆเลยนะคะ มีทหารถูกส่งตัวมาเรื่อยๆ แต่แล้วนะคะก็มีนางพยาบาลท่านหนึ่งนะคะ เขาได้เอาเข็มฉีดยาเนี่ยใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ และฉีดให้กับทหาร เปรียบเสมือนว่าได้รับยามอร์ฟีนอยู่นะคะ ทหารเนี่ยคิดว่าตัวเองได้รับยามอร์ฟีนอยู่ แล้วอยู่ๆเขาก็รู้สึกผ่อนคลายลงนะคะ ความเจ็บปวดเนี่ยลดลง และคุณหมอ ทำอะไรไม่ได้นอกจากได้ลงมือผ่าตัดจริงๆ ซึ่งก็ไม่มีอาการช็อกนะคะ ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นนอกจากการเจ็บปวดเล็กน้อยนะคะ จากบาดแผล การผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพียงด้วยน้ำเกลือเพียงหลอดเดียวนะคะ ที่ผู้ป่วยหรือทหารนั้นนะคะ คิดว่าได้รับมอร์ฟีนหรือยาแก้ปวดอยู่ นี่ก็คือตัวอย่างของ placebo นะคะ ที่คนคนหนึ่งได้รับความเชื่อว่าตัวเองกำลังได้รับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ และตอบสนองกับร่างกาย เปรียบเสมือนว่าได้รับสิ่งนั้นจริงๆ สิ่งที่ดรโจทำนะคะ เขากลับไปที่บ้านและเขาฝึกฝนตัวเองนะคะ มองเห็นภาพตัวเองกำลังเดินอยู่ที่ชายหาดอย่างเป็นปกติ และก็มีความสุขนะคะ เขาบอกว่าช่วง หก สัปดาห์แรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หนักหน่วงสำหรับเขามากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยเห็นภาพตัวเองที่เดินได้อย่างมีความสุขนะคะ อยู่บนชายหาด สลับกับภาพของตัวเองที่กำลังพิการอยู่นะคะ เพราะว่าสมองของเราเนี่ยจะมีความเชื่อและความไม่เชื่ออยู่ เขาพยายามอย่างหนักเลยนะคะ หลังจากนั้น เก้า สัปดาห์เนี่ยเขาเริ่มลุกออกไปทำกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ โดยที่ไม่ได้รับการผ่าตัดหรือใส่เฝือกเลย และในเคสกลับกันนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเคสของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงไม่กี่เดือนนะคะ แล้วก็อาการของเขาเนี่ยก็ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตามที่แพทย์นั้นคาดการเอาไว้ และเมื่อเขาเสียชีวิตลงนะคะ ก็ได้รับการชันสูตร ผลออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นโรคอะไรร้ายแรงนะคะ เขามีเพียงเนื้องอกเล็กน้อยในร่างกายที่ไม่สามารถที่จะฆ่าชีวิตเขาได้เลยนะคะ แต่เขานั้นเชื่อและคนรอบข้างเขาเชื่อตามที่แพทย์นั้นวินิจฉัยผิดมาตั้งแต่แรกว่าเขานั้นเป็นมะเร็งและไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกนานนะคะ ร่างกายของเขานะคะก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากความเชื่อว่าเขานั้นกำลังจะตาย และยังมีอีกการทดลองหนึ่งนะคะ จากผู้ป่วยที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมนะคะ สิบ คนเนี่ยได้รับการผ่าตัดนะคะ โดยที่ ห้า คนเนี่ยได้รับการผ่าตัดจริงๆนะคะ ส่วนอีก ห้า คนเป็นการผ่าตัดหลอกโดยวิธีการพลาซีโบเช่นเดียวกัน ซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากการกรีดผิวหนังและเย็บกลับเข้าไปนะคะ แต่ผลออกมาเนี่ยก็คือทั้ง สิบ คนนั้นกลับรู้สึกว่าอาการปวดข้อเข่าเนี่ยน้อยลงนะคะ มีอาการแบบเดียวกันหมดเลย ซึ่งพอได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ มาต้าก็ได้ย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของตัวเองนะคะ นึกย้อนกลับไป ตอนนั้นเนี่ยมาต้าเคยเจอกับโรคร้ายนะคะ ได้เจอกับเนื้องอกในสมองนะคะ ต้องได้รับการผ่าตัดเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้จักกับหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกับดรโจดิสเพนซาด้วยนะคะ แต่ เมต้ามีความเชื่อลึกๆในใจแบบเดียวกับที่ดอกเตอร์โจเนี่ยเชื่อ ตอนนั้นเนี่ยพอได้รับการผ่าตัดไปแล้วนะคะ ก็มีหลากหลายอาการที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่สามารถกลืนอาหารได้นะคะ ต้องให้ท่ออาหารเนี่ยสอดทางจมูกนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็คุณหมอก็ให้คุณแม่เนี่ยไปฝึกทำอาหารเหลวนะคะ แล้วก็ได้บอกว่าให้ตัวเมต้าเองเนี่ยต้องไปได้รับการเจาะท้องนะคะ ที่เหนือสะดือนะคะ เพื่อเป็นการสอดสายยางให้อาหารนะคะ จะได้ไม่อายเวลาเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอก เวลาเรากลับออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ จริงๆคำวินิจฉัยของหมอเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าเราจะอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้เสียงได้นะคะ ไม่สามารถเดินได้ หรืออาจจะต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แต่ก่อนผ่าตัดเนี่ยไม่ต้องเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาการที่เราไม่สามารถกลืนได้ อันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เมื่อได้ทานอาหารมื้อแรกหลังจากที่เราได้ฟื้นขึ้นมานะคะ ก็พบว่ามันเข้าไปในปอดนะคะ ทำให้ปอดติดเชื้อ ก็เกิดการสำลักลงปอดโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ เส้นประสาทไม่ทำงาน ตอนนั้นก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถกลับมากลืนได้แล้ว แต่ลึกๆเมต้าเนี่ยกลับมีความดื้อ มีความที่ไม่เชื่อคุณหมอ ไม่เชื่อสิ่งที่เขาวินิจฉัยออกมานะคะ ว่าเราจะไม่สามารถกลืนได้ เรากลับมีความเชื่อว่าเราจะต้องสามารถกลืนให้ได้ และทุกๆวันสิ่งที่เมต้าทำก็เหมือนสิ่งที่ดอกเตอร์โจเนี่ยได้บอกไว้ คือการคิดภาพ เห็นภาพและซ้อมภาพนั้นนะคะ เรื่อยๆในหัวนะคะ เราก็คิดภาพเราเนี่ยได้กินอาหารอร่อยๆนะคะ สามารถกลืนอาหารได้ในทุกๆวัน เปิดดูทีวี ดูรายการ ดูรายการอาหารที่เขาทำนะคะ แล้วก็คิดภาพว่าเรานั้นกินสิ่งนี้กินกิน กินตามที่เขากินนะคะ นี่คือสิ่งที่เราทำทุกๆวันตลอดหนึ่งเดือนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ บวกกับการที่จ้างคุณหมอมาฝึกกายภาพกลืนอาหารนะคะ ถึงแม้ว่าคุณหมอจะบอกว่าเราไม่สามารถกลืนได้และให้เราไปเจาะที่หน้าท้องนะคะ เมต้าก็บอกคุณหมอว่าเมต้าขอ เมต้าจะสามารถกลืนให้ได้ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลนี้นะคะ และสุดท้ายผลที่ออกมาก็คือเราสามารถกลับมากลืนได้จริงๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยาก เป็นช่วงเวลาที่เราต้องพยายามต้องฝึกนะคะ มันไม่ได้กลืนกลับมาเป็นปกติ อาจจะใช้เวลานานในการที่จะกลืนน้ำอึกหนึ่งหรือกลืนอาหารอึกหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วร่างกายเราเนี่ยมันเชื่อสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราเชื่อนะคะ มันก็ค่อยๆกลับมานะคะ เส้นประสาทต่างๆ ค่อยๆกลับมา healing และกลับมาใช้งานได้อย่างปกติจนถึงทุกวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นเคสที่เกิดขึ้นกับตัวเมตาเอง แล้วเมตาก็เชื่อว่าความคิดเนี่ยมันส่งผลกับสุขภาพของเราได้จริงๆ ดอกเตอร์โจก็ได้อธิบายให้เราได้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นว่ามีมะนาวนะคะ ถูกฝานวางอยู่เต็มโต๊ะเลยนะคะ และเราก็ได้เดินเข้าไปนะคะ หยิบมะนาวชิ้นนั้นเนี่ยบีบใส่ปากทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้นนะคะ แม่ตาเชื่อว่าถ้าเราเห็นภาพจินตนาการตามเนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะมีอาการน้ำลายสอในปากนะคะหรือได้รู้สึกถึงรสเปรี้ยวทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้กินมะนาวเลยด้วยซ้ำนะคะแค่เห็นภาพเท่านั้นเองแต่ทำไมร่างกายถึงตอบสนองแบบนั้นเพราะร่างกายนั้นเชื่อในสิ่งที่เราคิดและเชื่อในสิ่งที่เราเห็นนะคะในในสมองของเรานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดเป็นประจำสิ่งที่เราเชื่อเป็นประจำเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยคล้อยตามเช่นเดียวกันในหนังสือเล่มนี้ยังพูดถึงอีกหนึ่งคันเร่งนะคะที่ทำให้เรานั้นป่วยนะคะก็คือเรื่องของความเครียดความเครียดนะคะก็คือภาพที่เราเห็นนะคะสิ่งที่เรานั้นคิดสิ่งที่เรากังวลในยุคสมัยก่อนหรือยุคดึกดำบรรพ์นะคะมนุษย์เนี่ยมีความสามารถพิเศษนะคะโดยการที่สามารถเปิดระบบฉุกเฉินได้อย่างระบบ fight or flight mode นะคะระบบสู้หรือหนีซึ่งนั่นเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นนะคะเมื่อเราอยู่ในป่าได้เจอกับเสือเจอกับภาวะ เหตุการณ์อันตรายต่างๆนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งอะดรีนาลีนนะคะทำให้เลือดสูบฉีดมีพละกำลังที่มากขึ้นนะคะสามารถวิ่งหนีได้สามารถปีนป่ายได้นะคะนั่นคือความเครียดระยะสั้นที่ส่งผลดีกับร่างกายเรานะคะสามารถทำให้เรานั้นรอดชีวิตได้แต่กลับกันนะคะในยุคปัจจุบันเนี้ยโหมดฉุกเฉินเนี้ยมันถูกเปิดตลอดเวลาในชีวิตประจำวันนะคะหลายคนออกไปทำงานขับรถเจอกับรถติดนะคะก็เปิดโหมดนี้ขึ้นมานะคะโหมดฉุกเฉินโหมดความเครียดร่างกายก็ได้รับกับความเครียดตลอดเวลามาทำงานความสัมพันธ์นะคะที่บ้านกับเพื่อนกับพ่อแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นบิลค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆทุกอย่างล้วนเป็นความเครียดและทำให้ระบบ flight or fight mode ของเราเนี่ยมันเปิดตลอดเวลานะคะในระหว่างที่ระบบฉุกเฉินเปิดนะคะจะมีอยู่สองระบบในร่างกายของเราที่ถูกปิดก็คือระบบภูมิคุ้มกันเพราะร่างกายเนี่ยจะระดมกำลังทุกอย่างเนี่ยไปที่การต่อสู้นะคะการต่อสู้หรือการหนี การซ่อมแซมตัวเองนั้นจะถูกปิดลงนะคะและระบบการคิดวิเคราะห์แยกแยะก็จะถูกปิดนั่นก็ทำให้หลายคนนั้นมีอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นนะคะมีอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดมากขึ้นและเมื่อเรารอดชีวิตได้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะถูกกลับเข้าสู่สภาวะสมดุล ร่างกายก็จะถูกเปิดโหมดที่เรียกว่ามีภูมิคุ้มกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ในยุคปัจจุบันที่เราบอกนะคะก็คือมนุษย์เนี่ยเปิดโหมดฉุกเฉินแทบตลอดเวลาเลยนะคะระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็แทบจะถูกปิดตลอดเวลาเช่นเดียวกันนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้มนุษย์ทุกวันนี้เนี่ยป่วยง่ายขึ้นเจ็บป่วยง่ายขึ้นนะคะแล้วก็มีความคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยที่น้อยลงนี่ก็เป็นเหตุผลที่หลายตำรานะคะบอกว่าความเครียดนั้นส่งผลกับสุขภาพส่งผลจริงๆนะคะทั้งในร่างกายของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนที่ไม่ดีนะคะทั้งระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็ถูกปิดนะคะล้วนทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยในร่างกายได้การอักเสบหลายๆสิ่งนะคะล้วนมาจากความเครียดหนังสือเล่มนี้นะคะเลยบอกว่าความคิดเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายได้นะคะ Thought can change the body นะคะ ดอกเตอร์โจ Dispenza เนี่ยบอกว่า การที่เราอยู่กับความคิดลบๆ ความเครียด ความกลัว ความกังวลนะคะ ไม่มีทางที่จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีได้ และความเชื่อที่ว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงเนี่ย ร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้น และอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ไม่ว่าเราจะกินอะไร ร่างกายเราก็จะเป็นสิ่งที่เรากินเช่นเดียวกันนะคะ ส่งผลก็คือ you are what you eat เพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงกันนะคะ ทั้งความคิดจิตใจสมองของเรานะคะ แล้วก็สุขภาพของเราหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ แล้ววิธีการที่จะมานั่งคิดและเห็นภาพนั้นเนี่ย ต้องทำยังไงที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ และทำให้เปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราได้นะคะ เทคนิคที่ดอกเตอร์โจดิสเพนซาได้สอนทุกคนนะคะ สิ่งที่เขาทำนะคะ ก็คือการฝึกจิตนั่งสมาธิ การฝึกสมาธิเพื่อเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเองนะคะ คุณหมอเขาแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือการชี้นำจิตเปิดการรับรู้นะคะ โดยทำให้คลื่นสมองเนี่ยไปอยู่ในคลื่นอัลฟานะคะ หรือธีตาซึ่งทำให้เราสามารถเชื่อได้ง่ายขึ้น คล้อยตามได้ง่ายขึ้น ส่วนที่สองนะคะ คือการอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะ เพื่อนำตัวเองเข้าไปอยู่ในสนามควอนตัมนะคะ ทำให้เรานั้นใช้ความคิดค่อยๆเปลี่ยนแปลงร่างกายของเรา และส่วนที่สามนะคะ ที่ดอกเตอร์ทำก็คือการที่ใช้ตัวช่วยนะคะ มาชี้นำจิตของเขานะคะ โดยเขาอัดเสียงของตัวเองนะคะ เพื่อชี้นำนะคะ ฟังเสียงของตัวเองและคล้อยตามนะคะ เพื่อได้เชื่อได้ง่ายขึ้น คล้อยตามได้ง่ายขึ้น ถึงสิ่งที่เขาอยากจะจินตนาการ เพื่อให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากนะคะ แต่เราสามารถฝึกได้โดยวันละนิดก็ยังดีนะคะ การที่เราอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ย แน่นอนว่ามันดีกับสมองของเรานะคะ มันเหมือนได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ จากโลกภายนอกที่มันวุ่นวาย จากความคิดมากมายที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในความเครียดนะคะ อยู่ในสภาวะ fight or flight mode ตลอดเวลา เรากลับมาอยู่ในสภาวะโหมดของความนิ่ง ความสงบนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ชี้นำให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในคลื่นของพลังงานที่บวกนะคะ พลังงานที่มีความสุขนะคะ พลังงานที่ไม่ใช่คลื่นของความวุ่นวาย ความยุ่งเหยิงแน่นอนว่ามันต้องส่งผลดีกับชีวิตแน่นอน ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่มันจะเชื่อว่ายังไงเนี่ยสิ่งที่ดีคือความคิดที่ดีเนี่ยมันส่งผลกับสุขภาพเราอยู่แล้วนะคะ มันจะเชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อเรามีความคิดที่ดีนะคะ สมองเราเบิกบานนะคะ แน่นอนว่าร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีแต่การหลั่งสารแห่งความสุขนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นดีขึ้นได้แน่นอน ใครฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากที่จะไปอ่านให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ลงลึกรายละเอียดที่ดอกเตอร์โจเนี่ยได้อธิบายในเล่มนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ You are the placebo นะคะ ตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตก็สามารถหาซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ มันก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกัน ก็เป็นหนังสือที่อยากเอามาแนะนำนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังสิ้นหวังนะคะ หรือว่าไม่มีหนทางในการที่จะ healing ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายหรือจิตใจของตัวเองนะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ป่วยก็ตามแต่ เชื่อว่าเวลาที่อ่านแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น มีความหวังกับโลกใบนี้มากขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระที่ดีนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆของคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ มันจะเอาสาระดีๆ เรื่องราวดีๆ มาแชร์มาแบ่งปันให้กับทุกคนในคลิปต่อไปค่ะ